โอเคมาเรามาดูอัปเดตกันนะครับผมว่า เฮ้ยเชี่ย อะไรเนี่ย 20% ในส่วนของ NEL ISAGI นะ Direct Shot Omni Vision Defensive Dash Offensive Dash Lefty Shoot เรามาดูกันเลยอะ Lefty Shoot ปัง โอ้โห ยิงอย่างนี้ ยิงแบบ โอ้โห ค่อนข้างแย่ มันยิงเบามากเลยว่ะแต่ skill cooldown เร็วนะ Omni Vision ต้อง off the ball อะ Omni Vision โอ้ย เจ๋งอยู่ Blind Spot ก็จะเป็น dash ผ่านคนนะ Omni Vision ใช้ได้ตลอด ใช้ gauge bar โอเค แล้วก็ Defensive Dash โอ้โห หนักนะหนักนะแบบนี้ ไป อุ้ยแรงจัด ก็ ทำไมกูใช้ไม่ได้อ่ะ เอานี่แมนกู เอา รถผมไม่ติดแล้วไม่เป็นไร Lefty Shot อ้าว Lefty Shot โคตรเบาเลย แต่ไม่เป็นไรนะ โอเค เรามาดูในส่วนของ ulti กันดีกว่า แต่ก็เลยขอดูดิ ติ แบทเลย โอเคไม่มีอะไรเลย เฮ้ย โอ้สามรอบเลยเหรอ หมดมา อ๋อโอเค ulti เหมือนเดิมมะเนี่ย น่าจะเหมือนเดิมนะ เนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะ ไป โอเค ulti เหมือนเดิม defensive แกใช้ได้รอบเดียวว่ะ อุ้ยอันนี้เปลี่ยน ชูกันโด อุ้ยไป โอเค ถือว่าเฟี้ยวแต่ยังไม่รู้นะว่าของจริงเป็นไง เพราะฉะนั้น เราไปดูตัวละครต่อไปกันเลยครับ มาแล้วโอเคแล้วก็เข้ามาอยู่ในส่วนของ NEL RIN เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ เหมือนเดิมมั้ง ตรงนี้น่าจะเหมือนเดิม มา โอ้ยมีเกตอีกแล้วโอ้ย มาว่ะตรงนี้ต้องมีเกตเหมือนกันนะ Monster Destroyer Mode โอเค คิวปั่นโค้งแล้วก็ เดิม น่าจะเหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิมอันนี้ก็ โอ้ย ปั่นโค้งเร็วขึ้นเยอะ มา ต้องใช้บอล อู้ เช็คเทค โคตรเร็ว โคตรเร็วเลยวิ่งโอ้ ยูเซนลิน ยูเซนบอลเชี่ย skill แบบโอ้โหสุดโหด นั่นสุดโหดเลยว่ะ Destroyer Mode อัปเดตมาใหม่แม่งโหดเลยครับอันนี้แล้วก็ปั่นโค้งนี่ เร็วขึ้นแบบหลายเท่าอ่ะส่วนอันนี้แม่ง โอ้โห สี่คูณล้านวิ่ง4 คูณล้านอ่ะ ดูดิ ไป เล็ง ยิงเบาอย่างวะ เล็งยากว่ะ แม่ง โค้งไม่เยอะ มาเรามาดู ulti โอ้ย ulti เปลี่ยน ulti เปลี่ยนว่ะ
変えなきゃ。お前がサイに勝って
อุ้ย
に俺とお前なゴールだ。今この証券か。
Center โอ้ย skill เก่ากลับมาครับแล้วก็ crash shot ต้องมี enemy อยู่ด้านหน้าตลอด แล้วก็โค้งหรือเปล่า โอเคยิงการปั่นโค้งเหมือนเดิม โดยรวมแล้ว เหมือนอิซางิจะเก่งกว่านะอัปเดตใหม่มา งั้น ต้องไปพิสูจน์ครับปะ มาครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะตอนนี้ มาเลยเพื่อน ก็ ทำไมไม่ส่งวะ โอ้ มาดิ ฮะ ฮะโก โก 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 โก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  โก โกวันนี้ซันนี่จะทำได้ดีกว่านะตรงนี้ ไปแล้ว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 กูไปแล้ววิ่งโคตรเร็วโอ้ตัดโค้ง โอ้ยเอ้า โอ้ย เดินมาดิแทงมา เอ้ยโย นี่กู จ่ายสวยน้อง ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วมันปัดโค้ง ยิงยากว่ะ แล้วทำไมกูโดนแย่งอีกอ่ะมันเป็นท่าเลี้ยงไม่ใช่เหรอ โอ้ช่าง อ๋อมึงมาตอนไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลย ตรงนี้ ตรงนี้ ส่งมา ส่งมาดิ ส่งดิ ส่งดิจะยิง ไอ้ควายเอ้ย โคตรโง่เลย โว้ยเหี้ยอะไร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 ยิงแม่งเลย โอ้โห เพื่อน ตรงนี้ เออสวย ดาวินโย นี่ไงนี่ไงดาวินโยกูไอ้เหี้ย ไปเอง ผมไป ว้าว เปิด Destroyer Mode เปิด Destroyer Mode แล้วยิงเอาไอ้เหี้ยยิงไม่ผิดไอ้สัตว์ยิงหลบ อะไรน้องอะไรน้องอะไรน้องกูเลี้ยงหลบโอ้โห skill ยังโหด skill ยังโหดหลบอะไรไม่รู้ มาดิน้องมาดิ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  skill ยังโหด ตรงสวยตรงสวย ตรงสวยหลบได้ยิง หลังจากที่กูโดน nerf ไป กูบุกแค่นั้นแหละก็แค่นั้นแหละก็แค่นั้นแหละเออมึงก็ทำได้แค่นั้นแหละกูยิงไอ้เชี่ยใช้ยากจังวะ เล่นโคตรยากเลย แต่กูเย็ดมา เล่นยากจังวะ ถ้ากองหน้าส่งน่าจะดี แต่ไม่ส่งไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปลาดเอา skill แม่งลาดได้อยู่ แล้ว 100% แล้วไงเก็บโคตรง่ายเลยครับ ใช้โคตรบ่อย เปิดมาใช้เลยอ่ะใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้อะ นี่เหรอส่งโอ้โห สวยจัดลูกนี้ยังไงอะเพื่อนโอ้เพื่อน โอ้เพื่อน ไป กูรัก กูรักอย่างโหดเลย ทำไมมันไม่ได้วะ กูเร็ว กูวิ่งเร็ว มาดิ กูวิ่งเร็วอ้าวฝั่งนู้นนี่หว่า ชิบหายละ ลงมาที่พื้นลงมาที่พื้นมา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  ลงมาที่พื้นมา ไป อีเดือน ส่งได้ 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 ส่งได้ต่อสอง ต่อสอง แล้วแม่งยิง แล้วแม่ง <coughs> เอาเข้าได้ไงวะโคตรโหด รอล้านรอล้านไอ้สัตว์รอล้านรอล้าน เนี่ยมึงเล่นอย่างนี้ไอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ยกูวิ่งไฟกูวิ่งไฟเอาไงเอาไงเอาไง เอาไงอะเอาไงอะเอาไงอะกูยิงอย่างนี้ไง ตัวสุดโหดตัวสุดโหดไอ้เหี้ยตัวโคตรโหด ฮึบหลบ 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 โอ้โห โอ้โห มาดิ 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 สวยจัด เอ้ยออมนิแมนกดไม่ติด กดออมนิแมนไม่ติด ตาย นี่ไงแล้วส่งบอลคืนโอ้โห โอ้โหคาร์จัด โวคาร์จริงอ้าว ยิงก่อน โอ้ขึ้นนำ ขึ้นนำแล้วโอ้ ยังไงยังไงบันนี่มาดิบันนี่มาเน่ มาเน่ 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 เออ ไหวแล้ว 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 ตาย ไอ้สัตว์ มึงยิงหรือมึงส่ง อุ้ยเดี๋ยวถอยเยอะหมด กูเปิดอันตีไม่ได้ เปิดอันตีไม่ได้ ออมนี่แมนกูเว้ยกูเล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 ย เหี้ยเลย นี่กูตูโหส่งทะลุช่องไปดิเพื่อน ไปดิเพื่อน แล้วเพื่อนยิง แล้วแม่งยิงสวน เข้าปะเนี่ย ไม่เข้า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 ไงไม่เข้าไง ไหนวะ โอ้ไม่ทันเนี่ย มาดิ เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ กองหน้ากู อู้ อู้ เล่นดีๆหน่อยน้อง โอ้แพ้เลยดูโหยเด็กเหี้ย โอ้แพ้เลยโอ้ ไอ้กำหน้า